โอ้โห
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ สวัสดีตอน
ขายได้หลายปีเลยเนาะ
นะครับ วันนี้จะพาชมบรรยากาศกับทางกับทีมงานพังโมเบลทำกับข้าวนะครับ วันนี้มีต้มไก่ แม่ครัวจอยนะครับ
บ่มาทาย
กำลังทำ
ทายเลยจ้ะ
ต้มน้ำนะครับ
แล้วก็ดี
คุณพ่อตอนนี้ก็ ซ่อมอะไรก็ไม่รู้
เออ
ซ่อมก๊อก
พ่อปลาปลา พ่อปลาปลาทำบุญ
วันนี้ได้ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน
ไปบ้าน
มากินด้วยกันนะครับ
มองบ่เห็นเลยอ่ะ เนี่ยบ่เห็นว่ะ
เห็นหงไหมเนาะ
เนี่ยบ่เห็นหง
เห็นหงกับยามัน
นี่นะครับ เต็นท์ เต็นท์จะมีอยู่ห้าหลัง ศาลาดีครับ แมงเยอะ
ต่อมาจู้อ่ะป่ะ
จูยังโอ้ยจูเขาดาจู เอาตาย่านเถอะ มะม่วงก็มีนะครับ ไก่บ้านนะครับหนึ่งตัว ทีมงานแปด
แปดท่าน
แปดท่านแปดคนนะครับ พ่อครัวพี ทำไก่บ้านนะครับ
ครับผม มาแซ่บๆด้วยกันนะครับ เขียงก็น้อยโพดครับ
บึ๊บ
แม่ฝาดใส่บ่ฝาดใหม่ใส่เพิ่น
ว่าเมียน นะโมอะนะโม นะโมแม่นบ่ แม่นบ่เป็นได้น้อยอยู่เด้อล่ะ ให้บ่ลูกชายลูกชายนั่น โมเบลของเราวันนี้ก็ได้กินกล้วยนะครับกินกล้วยในบ้าน โมเบลจะอยู่ทางโน้นมืดๆนะครับ
กล้วยจาก เอฟ ซี
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบรรยากาศ นะครับครอบครัวทีมงานพังโมเบลนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ
อีเมอีโมเมฟาดอ้อยใส่เพิ่น สั่งลงคุณตัวเนาะ
ขอบคุณครับ
ตัวอีโมเม
แม่มันนะ
อืมฟาดอ้อยใส่ปานนี้คุณกับปานนี้อุด